ตามมาเดียมไปเลย
ลงกันวะ
จ้าเอ สวัสดีครับ วันนี้คิดสตอรี่พา piano กับอันบ่าวมาที่ไหนครับ น้องๆมาเล่นอะไรบอกเพื่อนๆก่อนมาเล่นอะไรครับ มาเล่นสไลด์บอกเพื่อนๆน้องๆมาเล่นสไลเดอร์ค่ะ วันนี้พาใครมานี่อันบอส นี่คนนี้ชื่ออันบอสไหม ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร ชื่ออันอะไรนะ อันซูน
No.
อันซูน อ๋อชื่ออันบ่าวอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะ โอเคบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ โอเคไปเลยไปเปลี่ยนชุดกัน
อย่าได้เลิกรา ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย
น้องๆขึ้นฝั่งโน้นค่ะ
เชิญชวน
เดี๋ยวขึ้นได้เลยพี่ไป
คุณมาร่วมสังสรรค์
ขึ้นมาลงนี้มาขึ้นทางนี้นะขึ้นทางนี้ ขึ้นนำได้ขึ้นนำได้ โอเค ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ซื้อเขาไม่หวะ มาเลยเก่งมาก อ่ะส่งบ่ามาส่งบ่ามา
รักกันเข้าไว้เราเชื้อสาย
มาเลยครับ ว้าว <laughs> อ่ะ
ให้เราไป
โอเคโอเค มาเลยค่ะ
ลงมาลงมา
อ่ะไปขึ้นไปหาอาเดียม เอาเลย
ลงเร็วลงลง
พี่ piano มา
ลงเร็ว
ขี่ชิงช้าไหม ชิงช้าไหมครับ ตามมาเดียมไปเลย ไปเปล่าไป ไปเร็ว ฮะ
No.
ลงกันวะ โอ้ย
<laughs>
รุ่นเกื้อกูลกันมา หมุนเวียนเปลี่ยนไป สืบสานต่อกันเรื่อยมา อย่าได้เลิกราให้คงอยู่คู่เป็นดินไทย เชิญชวน คุณมาร่วมสังสรรค์
ลงมาสักเดียวใช่เปล่าไม่ใช่
มาสร้างพลังความดีอาพร้อมหน้า จับมือกันไว้ให้แข็งแกร่งชั่วลูกชั่ว
ลูก piano ลงเลยนุ piano
ไปเรียบเบา
หลาน ช่วยกันสืบสานสายสัมพันธ์ต่อไป
อันนี้ ไปเร็วอย่าขึ้นฝันนะ
รักกันเอาไว้เราเชียร์สายคงภักดี รวมสามัคคีทุกทุกปีพบปะสร้างสรรค์
พลาดจริงเลยไอ้ตี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งานที่ไหนให้เราไปยังพร้อมหน้ากัน ร่วมกันสร้างสรรค์ให้รวมกันอย่างสามัคค
เดี๋ยวน้องขาอยู่นี่ค่ะมาเลยมาเลย
ี
โอเคจับไปแป๊บนึงจับไปแป๊บนึง จ้าเอ มาเลย
มันไม่ก่อยเลย มันไม่เลย อันซีนเลย
มันติดตีนไหม นี่การเล่นสไลเดอร์ของบ่าวเป็นแบบนี้ครับ
รักกันเขาไว้เราเชียร์สายคงภักดี
นี่บ่าวลงมาจากโน่นครับ
ตระกูลเรานี้ทั้งคงดีก็มีมากลาย ก็สิ่งของทองมีพี่น้องที่กันมากมาย
ไปจูงมือบ่าวด้วยจูงมือบ่าว
ทั่วแคว้นแดนไทยคงรัก
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
นี้คงอยู่
อร่อยไหมครับนี่
สานจาก
ยาย่าพดห่อให้ด้วยขอบคุณคุณย่าก่อน
นาน จึงอย่าได้
ขอบคุณใครคะ
สู่รุ่นเกื้อกูล
อ้าวขอบคุณยาย่านะบ่าวมาครับบ่าว
หมุนเวียนเปลี่ยนไป สืบสานต่อกันเรื่อยมา อย่าได้เลิกราให้คงอยู่ผู้เป็นดินไทย เชิญชวนเราสกุลมาร่วมสังสรรค์
ให้บ่าวด้วยให้บ่าว
มาสร้างพลังความมีอาให้พร้อมหน้ากัน จับมือกันไว้ให้แข็งแกร่งชั่วลูกชั่วหลาน
ครับผม
ช่วยกันสืบสานสายสัมพันธ์กันต่อไป รักกันเขาไว้เราเชียร์สายคงภักดี
โอ้เต็มหน้าเลย ใครเปิดไฟนะครับอ๋อมันมืดนะครับต้องเปิดไฟ
รวมสามัคคี ทุกทุกปีพบปะสร้างสรรค์
ครับเดี๋ยว
จัดงานที่ไหน
เขาจะปิดแล้วไง
ให้เราไป ยังพร้อมหน้ากัน
กินเฟรนช์ฟรายนะ
ร่วมกันสร้างสรรค์
โอเคไหมไปค่ะ
ให้รวมกันอย่างสามัคค
ใช่ล้างมือก่อนค่ะเปลี่ยนชุดด้วย
ี
บ่าวด้วยบ่าวก็เปลี่ยนชุดด้วยล้างมือด้วย เอาไปล้างมือตรงไหนอ้าวพาบ่าวไปด้วยล้างมือตรงไหน ไปค่ะไปพาบ่าวไปด้วย จูงมือบ่าวด้วยจูงมือบ่าวไปล้างมือ อ่ะจูงมือบ่าวไปล้างมือ ไปบ่าวครับไปล้างมือ ตรงนั้นค่ะ